สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเป้งบอลเต็ง Channel ครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์บอลให้เพื่อนๆได้ฟังกันเหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาดูผลงานของเมื่อคืนกันหน่อยละกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างก็บวกกันยับเหมือนเดิมนะครับดีใจกับเพื่อนๆที่ตามด้วยละกันนะครับส่วนใครอยากได้ทรรศนะเพิ่มเติมแบบ VIP ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับก็แอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันได้ที่ LINE @9 เป้งครับ
โอเคครับเพื่อนๆกลับมาเจอกับพี่เป้งบอลเต็งกันอีกแล้วนะครับวันนี้พี่เป้งก็มาพร้อมกับบอลทั้งหมด8คู่เหมือนเดิมในวันจันทร์ที่16กันยายน 2567 ครับเริ่มกันตอน 01:45 น.ในศึกอิตาลีเซเรียอาลาซิโอพบกับเวโรนาตอน 5 ทุ่มครึ่งปาม่าพบกับอูดิเนเซ่ครับลาลีกาสเปนตอน 2:00 ราโยพบกับโอซาซูนาในศึกโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกครับตอน 2:15 น.อามาดอร่าพบกับบาวิสตาครับในศึกสวีเดนออเซเว่นคานตอน 1:10 น.ฮัมมาบี้พบกับนอร์โคปิงครับตอนเที่ยงคืนเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนอร์ทแลนด์พบกับเรนเดอร์ส่วนบอลในศึกนอร์เวย์ซุปเปอร์ลีกนะครับตอน 4 ทุ่ม UTA อารัตพบกับเฮอร์แมนสตัดและตอน 1:00 ราปิดบูคาเรสต์พบกับยูนิเวอร์ซิตาเตียครูครับวันนี้การวิเคราะห์บอลจะเป็นยังไงจะถูกใจเพื่อนๆเหมือนเดิมหรือเปล่าสามารถรับฟังกันได้เช่นเคยครับก่อนเพื่อนๆจะเริ่มฟังการวิเคราะห์บอลกันนะครับวันนี้พี่เป้งมีกิจกรรมดีๆมาฝากครับสำหรับการทายผลบอลเพื่อชิงทุนไปต่อยอดแบบฟรีๆนะครับวันนี้จะเป็นคู่ของลาซิโอพบกับเวโรนาครับเพื่อนคนไหนที่ทายผลบอลถูกคู่นี้ครับแคปหน้าจอและส่งรูปมายืนยันตัวตนในกลุ่มไลน์9เป้งเพื่อรับทุนได้เลยครับ อิตาลีซีเรียอาครับตอน 1:45 น.ลาซิโอพบกับเวโรนาที่สนามสตาดิโอโอลิมปิโกครับผลงานที่ผ่านมาของทั้ง2ทีมในฤดูกาลนี้เจ้าบ้านลาซิโอ3นัดชนะ1เสมอ1แพ้1ประตูได้เสียทำได้6เสียไป5มี4แต้มอยู่อันดับ9ของตาราง win rate อยู่ที่ 33.3% ส่วนฝั่งเวโรนา3นัดชนะ2แพ้1ประตูได้เสียทำได้5เสียไป3มี6แต้มอยู่อันดับ5ของตาราง win rate อยู่ที่ 66.7% ครับฟอร์ม10นัดหลังสุดของลาซิโอชนะ5เสมอ4แพ้1อัตราการชนะอยู่ที่ 50% โดยนัดล่าสุดลาซิโอเปิดบ้านเสมอกับ AC มิลานมา2-2ทำเงินไปได้2ครั้งคืนทุน2ครั้งเสียไป3ครั้งเกมในบ้านของลาซิโอถือว่าดูดีมากๆเลยนะครับเพราะว่ายังไม่แพ้ใครตลอด10นัดที่ผ่านมาชนะ7เสมอ3อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 70% โดยนัดล่าสุดในบ้านลาซิโอเปิดบ้านเสมอกับ AC มิลานมา2-2อย่างที่บอกไปครับส่วนฝั่งเวโรนา10นัดหลังสุดชนะ6เสมอ2แพ้2 win rate อยู่ที่ 60% โดยนัดล่าสุดเวโรนาบุกไปชนะเจนัวมา2-0ครับทำเงินไปได้6ครั้งคืนทุน3ครั้งเกมเยือนของเวโรนา7นัดหลังชนะ4เสมอ2แพ้1อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 57% โดยนัดล่าสุดนอกบ้านเวโรนาบุกไปชนะเจนัวมา2-0อย่างที่บอกไปครับผลงานที่ทั้ง2ทีมเคยพบกัน10นัดหลังสุดลาซิโอชนะ4นัดเวโรนาชนะ2นัดและเสมอกัน4นัดครับโดยนัดล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันเป็นทางด้านลาซิโอเปิดบ้านเอาชนะเวโรนามา1-0สภาพความพร้อมก่อนลงสนามในวันนี้ครับเจ้าบ้านทัพอินทรีฟ้าขาวลาซิโอภายใต้การนำทีมของมาโกบาโรนี่ครับผลงานในลีก3เกมพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้ไม่ได้มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนแต่อย่างใดนะครับแถมจะได้มาริโอจิล่าหายเจ็บกลับมาลงสนามได้แล้วครับด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาตามระบบ 4-2-3-1 แผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางกุสตาฟ อีซักเซนบูลาเย่เดียและมัตเตียสขานยีสร้างสรรค์เกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างบาเลนตินกาสเตลานอสลงล่าตะข่ายในวันนี้ครับส่วนทางด้านทีมเยือนเวโรนาภายใต้การนำทีมของกุนซือเปาโลซาเนตติครับฟอร์มในลีก3เกมพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้2นัดส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้ตัวเจ็บก็ยังคงเป็นหน้าเดิมๆทั้งหมดด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ 4-2-3-1 แผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางดาโกลาโซวิชโทมัสซุสลอฟและอับดุลฮารุยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างแคสเปอร์แทงสเตดลงล่าตะข่ายในวันนี้ตามระเบียบครับเรทราคาคู่นี้ครับเปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านลาซิโอเป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งควบลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งนะครับแม้ว่าเจ้าถิ่นอย่างลาซิโอพวกเขาจะมีผลงานในลีกที่ผ่านมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่3นัดที่ลงแข่งไปเก็บชัยชนะไปได้เพียงนัดเดียวนะครับแต่บอกเลยว่าวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านของตัวเองครับพร้อมกับสถิติในบ้านที่เหนียวแน่นมากๆบอกเลยว่าวันนี้พวกเขาน่าจะเบียดเอาชนะคู่แข่งไปได้ไม่ยากครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรทราคาเปิดออกมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านลาซิโอเป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งควบลูกครับแนะนำให้อยู่ทางฝั่งทีมต่อน่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากที่สุดสกอร์ที่ออกมาลาซิโอน่าจะชนะเวโรนาได้อยู่ที่ 2-1 ไม่ก็ 3-2 ครับคู่นี้ใครอยากวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ อิตาลีเซเรียอาตอน 5 ทุ่มครึ่งปาม่าพบกับอูดิเนเซ่ที่สนามสตาดิโอเอนนิโอทานดินีครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้ของทั้ง2ทีมเจ้าบ้านปาม่า3นัดชนะ1เสมอ1แพ้1ประตูได้เสียทำได้4เสียไป4มี4แต้มอยู่อันดับ10ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ 33.3% ส่วนทางด้านอูดิเนเซ่3นัดชนะ2เสมอ1และยังไม่แพ้ใครประตูได้เสียทำได้4เสียไป2มี7แต้มอยู่อันดับ4ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ 66.7% ครับฟอร์ม10นัดหลังสุดของปาม่าชนะ4เสมอ2แพ้4อัตราการชนะอยู่ที่ 40% โดยนัดล่าสุดปาม่าบุกไปแพ้ให้กับนาโปลีมา1-2ครับทำเงินไปได้5ครั้งขึ้นทุน1ครั้งเสียไป4ครั้งเกมเหย้าของปาม่า9นัดครับชนะไป5นัดเสมอ2แพ้2อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 56% โดยนัดล่าสุดในบ้านปาม่าเปิดบ้านเอาชนะ AC มิลานมา2-1ครับส่วนทางฝั่งอูดิเนเซ่ครับ10นัดหลังสุดชนะ5เสมอ2แพ้3 win rate อยู่ที่ 50% โดยนัดล่าสุดอูดิเนเซ่เปิดบ้านเอาชนะโคโมมา1-0ครับทำเงินไปได้5ครั้งคืนทุน1ครั้งเสียไป4ครั้งเกมเยือนของอูดิเนเซ่6นัดหลังชนะ2เสมอ3แพ้1อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 33% โดยนัดล่าสุดนอกบ้านอูดิเนเซ่ บุกไปเสมอกับโบโลญญามา1-1ครับผลงานที่ทั้ง2ทีมเคยพบกัน10นัดหลังสุดปาม่าชนะไป5นัดอูดิเนเซ่ชนะ3นัดและเสมอกัน2นัดครับนัดล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันเสมอกันด้วยสกอร์2-2ครับสภาพความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ครับเจ้าบ้านปาม่าภายใต้การนำทีมของกุนซือฟาบิโอเบคเคียครับผลงานในลีก3เกมพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้เกมเดียวเท่านั้นนะครับส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้จะขาดไซออนซูซูกิผู้รักษาประตูทีมชาติญี่ปุ่นที่ติดโทษแบนหมดสิทธิ์ลงสนามโดยโอกาสในวันนี้จะตกเป็นของอเลฮันโดร ซิซิโซล่าเฝ้าเสาแทนนะครับขณะที่ตัวเจ็บก็มีแต่หน้าเดิมๆครับที่เจ็บเพิ่มเข้ามานั่นก็คือเอมมานูเอล วาเลรีกับมาเดอุส โควาสกี้ด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ 4-2-3-1 แดนกลางจะวางเดนิสมันไซมอนโซมและวาเลนตินมิไฮล่าปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างโยอันบอนนี่ลงหมูในเกมนี้ครับส่วนฝั่งทีมเยือนอูดิเนเซ่ครับกุนซือคอสตารุนจาอิชผลงานในลีก3เกมทำได้ดีเลยครับเพราะยังไม่แพ้ใครชนะ2นัดเลยทีเดียวส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้จะขาดเพียงอเลซิส ซานเชสแนวรุกตัวเก่าที่ยังบาดเจ็บไม่สามารถช่วยทีมได้ครับแต่ข่าวดีคือจะได้ฮัสซาเน่กามาร่าวิงแบ็กซ้ายพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ 3-4-2-1 แนวรุกจะวางเฟอร์ลองโตแวงกับแบนเนอร์คอยสร้างสรรค์เกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างลอเรนโซลูก้าลงล่าตะข่ายในวันนี้ครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านปาม่าเป็นฝ่ายต่ออยู่ปอครับแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งสำหรับคู่นี้นะครับพี่เป้งมองไปทางทีมเยือนอูดิเนเซ่ครับเพราะว่าผลงานของพวกเขายากที่จะแพ้กลับออกไปนะครับ3นัดที่ผ่านมาพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้2นัดและยังไม่แพ้ใครทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้นกว่า4ประตูเลยทีเดียวนะครับตลอด3นัดที่ผ่านมาครับส่วนทางด้านปาม่านะครับเกมในบ้านบอกเลยว่าขาดความสม่ำเสมอไปสักหน่อยนะครับแม้ว่านัดล่าสุดสามารถเอาชนะเอซีมิลานมาได้2-1ก็ตามแต่วันนี้มาเจอกับอูดิเนเซ่ที่เล่นด้วยความมั่นใจนะครับบอกเลยว่าไม่ใช่งานง่ายอย่างแน่นอนครับเมื่อพิจารณากับเรทราคาแล้วก็ภาพรวมต่างๆแล้วมองว่าอยู่รองอูดิเนเซ่นะครับน่าจะมีโอกาสไปรับทรัพย์มากที่สุดครับสกอร์ที่ออกมาทั้ง2ทีมน่าจะเสมอกันอยู่ที่1-1ไม่ก็2-2ครับ ต่อกันเลยครับที่ศึกลาลีกาของสเปนตอนตี 2ราโยบายากาโนพบกับโอซาซูน่าที่สนามแคมโปเวเลกัสครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้เจ้าบ้านราโย4นัดชนะ1เสมอ1แพ้2ประตูได้เสียทำได้4เสียไป5มี4แต้มอยู่อันดับ14ของตาราง win rate อยู่ที่ 25% ส่วนทางฝั่งโอซาซูน่า4นัดชนะ2เสมอ1แพ้1ประตูได้เสียทำได้5เสียไป7มี7แต้มอยู่อันดับ8ของตาราง win rate อยู่ที่ 50% ครับฟอร์ม10นัดหลังสุดของราโยชนะ2เสมอ3แพ้5อัตราการชนะอยู่ที่ 20% โดยนัดล่าสุดราโยบุกไปแพ้ให้กับเอสปันยอนมัน1-2ทำเงินไปได้4ครั้งคืนทุน1ครั้งเสียไป5ครั้งครับเกมเหย้าของราโย7นัดชนะ3เสมอ1แพ้3อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 43% โดยนัดล่าสุดในบ้านราโยเปิดบ้านแพ้ให้กับบาซ่า1-2ครับส่วนทางฝั่งโอซาซูน่า10นัดชนะ3เสมอ4แพ้3อัตราการชนะอยู่ที่ 30% โดยนัดล่าสุดโอซาซูน่าเปิดบ้านชนะเซลตาบิโก้มา3-2ครับทำเงินไปได้3ครั้งคืนทุน1ครั้งเสียไป6ครั้ง เกมนอกบ้านของโอซาซูน่า 9 นัดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 5 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 33% โดยนัดล่าสุดนอกบ้านโอซาซูน่าบุกไปแพ้ให้กับคิโรนามา0-4 ครับผลงานที่ทั้ง2ทีมเคยพบกัน 10 นัดหลังราโยชนะไป 4 นัดโอซาซูน่าชนะไป 5 นัดและเสมอกัน 1 นัดโดยนัดล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันเป็นทางด้านราโยเปิดบ้านเอาชนะโอซาซูน่ามา2-1 ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามในวันนี้เจ้าบ้านราโยจะไม่สามารถใช้งานอัลฟองโซเอสปิโนแบ็กซ้ายตัวหลักที่ยังเจ็บแล้วก็ต้องพักยาวไปถึงเดือนพฤศจิกายนเลยครับคาดว่าในวันนี้เป๊ปซาเวเรียจะได้ลงทำหน้าที่แทนครับส่วนข่าวดีในวันนี้ก็คือจะได้ดานี่กาเดนัสนายทวารมือหนึ่งหายเจ็บกลับมาช่วยทีมอีกครั้งนะครับส่วนแกนหลักที่เหลือก็พร้อมลงสนามตามระบบ 4-2-3-1 พร้อมกับวางคอเก้เดฟรูโตสที่จะรอล่าสกอร์อยู่ในแดนหน้าครับโดยมีอีซี่ปาลาซอนยืนกลางรุกคอย support อยู่ด้านหลังตามระเบียบครับส่วนทางฝั่งโอซาซูน่าครับจะเหลือแข้งที่ยังเจ็บหน้าเดิมนั่นคือกิเก้บาคาและอีเก้มุนยอสนะครับสองแข้งที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บไม่สามารถลงช่วยทีมได้แน่นอนครับส่วนที่เหลือก็คงไม่มีปัญหาอะไรพร้อมประจำการตามระบบ 4-2-3-1 โดยมีอันเต้บูดิเมียเป็นหัวหอกในแดนหน้ายืนหน้าเป้าล่าสกอร์นะครับขณะที่รูเบนกาเซียไอมาโอรอสและไบรอันซาราโกซาจะสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังเหมือนเดิมครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านบราโยเป็นฝ่ายต่ออยู่ปอปอแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่2ลูกครับราโยนะครับเมาหมัดแพ้ติดต่อกันมา2เกมครับแต่หนึ่งในนั้นเป็นการแพ้กับบาซ่าที่ก็เป็นการแพ้แบบบุดหวิดนะครับถือว่าไม่ได้เสียทรงอะไรเท่าไหร่เชื่อว่ากลับมาเล่นในบ้านของตัวเองนะครับต้องมองถึง3แต้มอยู่แล้วขณะที่โอซาซูน่านะครับอาจจะเข้าวินได้2นัดจาก3แมตช์ล่าสุดนะครับแต่ก็เป็นการเล่นในบ้านทั้งหมดส่วนเกมนอกบ้านเนี่ยออกไปโดนคิโรนาถล่มมา0-4 สถานการณ์บอกเลยนะครับว่าไม่ดีนะครับเรทราคาเปิดออกมาให้ทางเจ้าบ้านบราโยเป็นฝ่ายต่ออยู่ปอปอครับแนะนำให้อยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านน่าจะมีโอกาสปรับทรัพย์มากกว่าครับเพราะว่าราโยในวันนี้ได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองน่าจะกุมความได้เปรียบกว่าอยู่หน่อยๆครับสกอร์ที่ออกมาราโยน่าจะชนะโอซาซูน่าได้อยู่ที่ 1-0 ไม่ก็ 2-1 ครับ บอลในศึกโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกตอนตี 2:15 นาทีอามาดอร่าพบกับบาวิสตาที่สนามเอสตาดิโอโจเซ่โกเมสครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้ครับเจ้าบ้านอามาดอร่า4นัดยังไม่ชนะใครเลยเสมอไป1แพ้ไป3ประตูได้เสียทำได้1เสียไป6มี1แต้มอยู่อันดับ17ของตารางครับส่วนทางฝั่งบาวิสตา4นัดชนะ1เสมอ1แพ้2ประตูได้เสียทำได้1เสียไป2มี4แต้มอยู่อันดับ13ของตาราง win rate อยู่ที่ 25% ครับฟอร์ม10นัดหลังสุดของเจ้าบ้านอามาดอร่าชนะไป4นัดเสมอ1นัดแพ้5นัด win rate อยู่ที่ 40% โดยนัดล่าสุดอามาดอร่าเปิดบ้านแพ้ให้กับคาซาปีอามา0-1ครับทำเงินไปได้2ครั้งเสียไป3ครั้งเกมในบ้านของอามาดอร่าถือว่าเหนียวแน่นครับ10นัดหลังสุดในบ้านเก็บชัยชนะไปได้5นัดเสมอ1แพ้4อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 50% โดยนัดล่าสุดในบ้านอามาดอร่าเปิดบ้านแพ้กับคาซาปีอามา0-1อย่างที่บอกไปครับส่วนทางฝั่งบาวิสตาครับ10นัดหลังสุดชนะ3เสมอ3แพ้4 win rate อยู่ที่ 30% โดยนัดล่าสุดบาวิสตาเปิดบ้านเสมอกับเอสโตริลมา0-0ทำเงินไปได้2ครั้งคืนทุน1ครั้ง เสียไป 2 ครั้งครับ เกมนอกบ้านของบาวิสตาบอกเลยว่าอาการหนักครับ 9 นัดชนะไปเพียงนัดเดียว เสมอ 1 นัดแพ้ 8 นัด อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 11%โดยนัดล่าสุดนอกบ้านบาวิสตาบุกไปแพ้ให้กับฟามาลิเคามา0-1 ครับ ผลงานที่ทั้ง 2 ทีมเคยพบกัน 10 นัดหลังสุด เจ้าบ้านอามาดอร่าชนะไป 3 นัด บาวิสตาชนะไป 3 นัด เสมอกัน 4 นัด นัดล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันเสมอกันด้วยสกอร์1-1 ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้ง 2 ทีมในวันนี้ครับ เจ้าบ้านอามาดอร่าไม่ได้มีปัญหาตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนให้ต้องหนักใจอะไรครับ โดยผู้เล่นตัวหลักก็ยังอยู่พร้อมหน้า วันนี้จะลงเล่นตามระบบ 4-4-1-1 ครับ โดยหัวหอกในแดนหน้าก็จะวางกีกัส ลอล่าสกอร์ในแดนหน้า และจะมีกอนซาโล รุยส์นะครับเป็นหน้าต่ำคอยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามระเบียบครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนบาวิสตาสภาพความพร้อมก็สมบูรณ์เช่นกันครับไม่ได้มีปัญหาตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนอะไรนะครับโดยวันนี้ผู้เล่นตัวหลักก็ยังอยู่พร้อมหน้าครับนำทัพมาโดยโรแบร์โบเชนิก มิเกลซิวาไรเซนโฮ และซาวาดอร์อักราออกสตาร์ทเป็นตัวจริงลงประสานงานร่วมกันตามระบบ 4-1-4-1 ครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านอามาดอร่าเป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูกครับสำหรับคู่นี้ต้องบอกเลยนะครับว่าฟอร์มของทั้ง 2 ทีมเนี่ยค่อนข้างจะสูสีกันนะครับถ้าจะให้เลือกจริงๆแล้วบอกเลยว่าเลือกยากมากๆเลยครับแต่ถ้าเทียบกันปอนต่อปอนแล้วนะครับมองว่าอามาดอร่าในวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปได้ครับเพราะว่าอามาดอร่าได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองครับน่าจะกุมความได้เปรียบกว่าพอสมควรเลยทีเดียวครับประกอบกับบาวิสตาเกมนอกบ้านถือว่าห่วยแตกมากๆเลยนะครับ10 นัดหลังสุดนอกบ้านเก็บชัยชนะไปได้เพียงนัดเดียวครับเพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณากับเรทราคาแล้วก็ภาพรวมต่างๆแล้วแนะนำให้เพื่อนๆอยู่ทางฝั่งทีมต่ออามาดอร่าน่าจะมีสิทธิ์รับทรัพย์มากที่สุดแล้วครับสกอร์ที่ออกมาอามาดอร่าน่าจะชนะบาวิสตาได้อยู่ที่ 2-1 ไม่ก็ 3-2 ครับคู่นี้ใครอยากวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจร่วมสนุกสำหรับการทายผลบอลนะครับก็สามารถคอมเมนต์ทายผลบอลเข้ามาได้เลยล่างคลิปนี้ครับวันนี้จะเป็นคู่ของลาซิโอพบกับเวโรนาเพื่อนคนไหนที่ทายผลบอลถูกครับแคปหน้าจอและส่งรูปมายืนยันตัวตนในกลุ่มไลน์ก้าวเป้งเพื่อรับทุนฟรีไปต่อยอดได้เลยครับมาต่อกันเลยครับที่บอลในศึกสวีเดนออสเวนคานฮัมมาบี้พบกับนอร์โคปิงครับคู่นี้แข่งกันที่สนามโซเดอร์สตาดิโอนผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้และอันดับตารางคะแนนของทั้ง2ทีมเจ้าบ้านฮัมมาบี้21 นัดชนะ 12 เสมอ 3 แพ้ 6 ประตูได้เสียทำได้ 37 เสียไป 20 มี 39 แต้มอยู่อันดับ 2 ของตาราง win rate อยู่ที่ 57.1% ส่วนฝั่งนอร์โคปิงครับ21 นัดชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 11 ประตูได้เสียทำได้ 28 เสียไป 45 มี 24 แต้มอยู่อันดับ 11 ของตาราง win rate อยู่ที่ 33.3% ฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของฮัมมาบี้ชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 1 อัตราการชนะอยู่ที่ 60% โดยนัดล่าสุดฮัมมาบี้บุกไปชนะโกเตบอกมา1-0 ครับการทำเงินเข้าวินไป 6 ครั้งคืนทุน 1 ครั้งเสียไป 3 ครั้งเกมยาวของฮัมมาบี้ 9 นัดหลังชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 2 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 44% โดยนัดล่าสุดในบ้านฮัมมาบี้เปิดบ้านเสมอกับ GAIS มา0-0 ครับส่วนทางฝั่งนอร์โคปิงครับ10 นัดหลังสุดชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 4 win rate อยู่ที่ 50%โดยนัดล่าสุดนอร์โคปิงเปิดบ้านเสมอกับฮักเคนมา 3-3 ครับทำเงินไปได้ 7 ครั้งเสียไป 3 ครั้ง เกมนอกบ้านของนอร์โคปิงครับ 10 นัดหลังสุด ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 6 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 30%โดยนัดล่าสุดนอกบ้านนอร์โคปิงบุกไปชนะ BTIF มา 3-1 ครับผลงานที่ทั้ง 2 ทีมเคยพบกัน 10 นัดหลังสุดฮัมมาบี้ชนะไป 5 นัดนอร์โคปิงชนะไป 4 นัดและเสมอกัน 1 นัดครับโดยนัดล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันเป็นทางด้านฮัมมาบี้บุกชนะนอร์โคปิงมา 2-1 ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้ง 2 ทีมในวันนี้เจ้าบ้านฮัมมาบี้ยังคงไม่สามารถใช้งานมาร์คยินาเรสอัลเปอร์เดมิรัลและพาฟเลวากิสที่ยังเจ็บอยู่และไม่สามารถลงช่วยทีมได้ทั้งหมดครับนอกนั้นก็จะส่งตัวหลักลงสนามตามระบบ 4-2-3-1 โดยมียูเซฟ อิราบีออกสตาร์ทอยู่หน้าเป้าล่าตะข่ายขณะที่ออสการ์โยฮันสันและบาซูมานาตูเร่จะสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามระเบียบครับส่วนทางด้านนอร์โคปิงนะครับไม่ได้มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากอิซักเซเว่นคัมโบและยาคอบออตมาร์กนะครับสองแข้งที่ยังเจ็บค้างสต็อกและยังไม่หายดีครับคาดว่าในวันนี้จะลงเล่นตามระบบ 4-2-3-1 โดยมีคริสโตเฟอร์นีมันออกสตาร์ทอยู่หน้าเป้าล่าสกอร์และจะใช้คริสโตเฟอร์คาเซนีสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามระเบียบครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านฮัมมาบี้เป็นฝ่ายต่ออยู่ 1 ลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 3 ลูกครับฮัมมาบี้ฟอร์มดุดันอย่างต่อเนื่องครับเก็บชัยชนะได้ 3 นัดจาก 4 เกมหลังและก็ไม่แพ้ใครตลอด 8 นัดที่ผ่านมาภาพรวมถือว่าดูดีกว่าทั้งฝั่งทีมเยือนนอร์โคปิงมากๆเลยนะครับเพราะว่าแพ้ 2 นัดจาก 3 เกมล่าสุดแพ้นอกบ้านไปถึง 4 นัดจาก 5 นัดเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นเรทราคาเปิดออกมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านฮัมมาบี้เป็นฝ่ายต่ออยู่ 1 ลูกครับแนะนำให้เพื่อนๆอยู่ทางฝั่งทีมต่อน่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากที่สุดครับ1ลูกน่าจะมีในเวลาอยู่แล้วต้องรอว่าลูก 2 จะมาเมื่อไหร่ก็เท่านั้นเองครับสกอร์ที่ออกมาฮัมมาบี้น่าจะชนะนอร์โคปิงได้อยู่ที่2-0 ไม่ก็3-1 ครับ บอลในศึกเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกตอนเที่ยงคืนครับนอร์ทเจแลนด์พบกับเรนเดอร์สที่สนามฟารัมปาร์คครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้ของทั้ง2ทีมเจ้าบ้านนอร์ทเจแลนด์7นัดชนะ3เสมอ2แพ้2ประตูได้เสียทำได้13เสียไป13มี11แต้มอยู่อันดับ7ของตาราง win rate อยู่ที่ 42.9% ส่วนทางด้านเรนเดอร์ส7นัดชนะ3เสมอ2แพ้2ประตูได้เสียทำได้11เสียไป10มี11แต้มอยู่อันดับ6ของตาราง win rate อยู่ที่ 42.9% เท่ากันเลยครับฟอร์ม10นัดหลังสุดของนอร์ทเจแลนด์ชนะ3เสมอ3แพ้4 win rate อยู่ที่ 30% โดยนัดล่าสุดนอร์ทเจแลนด์บุกไปแพ้ให้กับอาฮุสมา2-4ครับทำเงินไปได้3ครั้งเสียไป5ครั้งครับเกมเหย้าของนอร์ทเจแลนด์9นัดหลังดูดีครับยังไม่แพ้ใครชนะ5เสมอ4อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 16% โดยนัดล่าสุดในบ้านนอร์เจแลนด์เปิดบ้านเอาชนะโคเปเฮเกนมา 3-2 ครับส่วนทางด้านเรนเดอร์สครับ10 นัดหลังสุดชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 อัตราการชนะอยู่ที่ 60% ครับโดยนัดล่าสุดเรนเดอร์สโชว์ฟอร์มโหดนะครับบุกไปชนะ B1913 โอเดนเซ่มา 10-0 ในศึกเดนมาร์กครับทำเงินไปได้ 6 ครั้งเสียไป 3 ครั้งเกมนอกบ้านของเรนเดอร์ส10 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 4 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 30% โดยนัดล่าสุดนอกบ้านอย่างที่บอกไปครับเรนเดอร์สบุกไปชนะ B1913 โอเดนเซ่มา 10-0 ในศึกเดนมาร์กครับผลงานที่ทั้ง2ทีมเคยพบกัน 10 นัดหลังสุดครับนอร์ทแลนด์ดูดีกว่าชนะไป 6 นัดเรนเดอร์สชนะ 1 นัดและเสมอกัน 3 นัดครับโดยนัดล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันเป็นทางด้านนอร์ทแลนด์ครับเปิดบ้านเอาชนะเรนเดอร์สมา 3-2 ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้ง2ทีมในวันนี้เจ้าบ้านนอร์ทแลนด์กุนซือเยนส์โอเซนครับเพิ่งบุกไปแพ้ให้กับอาฮุสมา 2-4 ในลีกเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาสำหรับสภาพความพร้อมก่อนลงเตะไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากดิเยโลซาสนูซี่มิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย 18 ปีที่เจ็บยาวอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้นครับคาดว่าในวันนี้โอเซนจะเตรียมวางหมากมาตามระบบ 4-3-3 โดยมีซินแดรอิเกลี่แมสเฮนเซนและมาคุสวิงวัสเซนนะครับเป็น3ประสานในแดนหน้าคอยล่าสกอร์ตามระเบียบครับส่วนทางด้านแรนเดอร์สครับกุนซือราสมุสเบเตอร์เซนครับเพิ่งบุกไปชนะ B1913 โอเนนเซ่มา 10-0 ในศึกเดนมาร์กครับเมื่อ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับสภาพความพร้อมของทีมก่อนลงสนามไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับแต่มีต้องรอเช็คฟิตของฟอริยงดองโยและเอ็ดการ์บาบายานนะครับว่าจะพร้อมลงช่วยทีมหรือเปล่าครับส่วนนอกนั้นก็คงไม่มีปัญหาอะไรพร้อมลงเล่นตามระบบ 4-2-3-1 โดยมีโมฮัมเหม็ดโตเร่ออกสตาร์ทอยู่หน้าเป้าล่าสกอร์ตามระเบียบครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านนอร์ทแลนด์เป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งควบลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 3 ลูกครับสำหรับเกมนี้นะครับเชื่อว่าเจ้าบ้านอย่างนอร์ทแลนด์หลังจากเบรกทีมชาติกลับมาน่าจะ comeback ได้อย่างยิ่งใหญ่ครับแม้ว่าผลงาน 4 เกมจะเก็บชัยชนะมาได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นครับแต่สถิติการเจอกันของทั้ง2ทีมบอกเลยว่านอร์ทแลนด์กินขาดครับแถมเกมในบ้านบอกเลยว่าเชื่อใจได้ครับประกอบกับทีมเยือนอย่างแรนเดอร์สก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับกับผลงานเรียกว่าฟอร์มแกว่งไม่ต่างอะไรจากเจ้าบ้านเลยก็ว่าได้ครับแต่สิ่งที่พวกเขาเป็นรองกว่าเจ้าบ้านอย่างชัดเจนนั่นก็คือเกมรุกครับฉะนั้นไม่แปลกใจเลยนะครับที่เรทราคาจะเปิดออกมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งควบลูกนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับจัดเจ้าบ้านไปเลยครับนอร์ทแลนด์สกอร์ที่ออกมานอร์ทแลนด์น่าจะชนะแรนเดอร์สได้อยู่ที่2-1 ไม่ก็3-1 ครับคู่นี้ใครอยากวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ บอลในศึกนอร์เวย์ซุปเปอร์ลีกครับตอน 4 ทุ่ม UTA อารัตพบกับเฮอร์แมนสตัดครับผลงานที่ผ่านมาของทั้ง2ทีมในฤดูกาลนี้เจ้าบ้าน UTA อารัต8นัดชนะ1เสมอ4แพ้3ประตูได้เสียทำได้6เสียไป10มี7แต้มอยู่อันดับ13ของตาราง win rate อยู่ที่ 12.5% ส่วนทางด้านเฮอร์แมนสตัด8นัดชนะ3เสมอ2แพ้3ประตูได้เสียทำได้14เสียไป11มี11แต้มอยู่อันดับ8ของตาราง win rate อยู่ที่ 17.5% ครับ ฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของเจ้าบ้าน UTA อารัตชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 4 อัตราการชนะอยู่ที่ 20%โดยนัดล่าสุด UTA อารัตบุกไปแพ้ให้กับสเตโอบูคาเรสต์มา0-2 ครับทำเงินไปได้ 5 ครั้งคืนทุน 1 ครั้งเสียไป 4 ครั้ง เกมเหย้าของ UTA อารัต10 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 3 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 30%โดยนัดล่าสุดในบ้าน UTA อารัตเปิดบ้านเสมอกับฟารูคอนสแตนดามา1-1 ครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนครับเฮอร์แมนสตัด10 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 อัตราการชนะอยู่ที่ 40%โดยนัดล่าสุดเฮอร์แมนสตัดเปิดบ้านเอาชนะโปโลเทคนิกาไอซีมา6-2 ครับทำเงินไปได้ 4 ครั้ง เสียไป 4 ครั้งครับ เกมเยือนของเฮอร์แมนสตัด9นัดหลังชนะ 3 แพ้ไป 6 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 33%ครับ โดยนัดล่าสุดเฮอร์แมนสตัดบุกไปชนะ CSM โฟกซานี่มา3-0 ครับ ผลงานที่ทั้ง 2 ทีมเคยพบกัน 10 นัดหลังสุด UTA อารัตชนะ 3 นัดเฮอร์แมนสตัดชนะ 4 นัด และเสมอกัน 3 นัด นัดล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันเฮอร์แมนสตัดบุกไปชนะ UTA อารัตมา3-1 ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามในวันนี้เจ้าบ้าน UTA อารัตครับพวกเขาไม่ได้มีปัญหาตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนให้ต้องหนักใจอะไรครับโดยตัวหลักยังอยู่กันพร้อมหน้าไม่ว่าจะเป็นวาเลนตินคอสเตเช่จอชคิมปานูและอันดรายฟาบรีก็พร้อมลงสนามช่วยทีมทั้งหมดครับส่วนทางด้านทีมเยือนเฮอร์แมนสตัดสภาพทีมก็สมบูรณ์เช่นกันนะครับตัวหลักก็พร้อมลงสนามทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นยานิส ตอยกาออเรเรียนชิตูและโรนัลโดเคคอนนูก็พร้อมลงสนามช่วยทีมครับเรทราคาคู่นี้ครับเปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้าน UTA อารัตเป็นฝ่ายต่ออยู่ปปแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่2ลูกควบลูกครึ่งครับเจ้าบ้าน UTA อารัตครับฟอร์ม 5 นัดหลังชนะไป 1 เสมอ 2 แพ้ 2 โดยเกมล่าสุดบุกไปแพ้ให้กับสเตโอบูคาเรสต์มา0-2 ครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนครับเฮอร์แมนสตัด5เกมหลังสุดพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดแพ้ไป 2 นัดครับโดยเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะโปโลเทคนิกาไอซีมา6-2 นะครับเรทราคาเปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้าน UTA อารัตเป็นฝ่ายต่ออยู่ปปครับแม้ว่าในวันนี้จะได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองก็จริงนะครับแต่ผลงานของพวกเขาในชั่วโมงนี้บอกเลยว่าฟอร์มไม่ดีเอาซะเลยครับไม่ชนะใครตลอด 4 นัดที่ผ่านมาเข้าไปแล้วครับผิดกับทางฝั่งทีมเยือนเฮอร์แมนสตัดที่สามารถเก็บชัยชนะมาได้ 2 นัดรวดครับวันนี้พี่เป้งก็เลยขอแนะนำให้เพื่อนๆอยู่ทางฝั่งทีมรองเฮอร์แมนสตัดน่าจะดีกว่านะครับสกอร์ที่ออกมาพี่เป้งมองว่าทั้ง 2 ทีมน่าจะเสมอกันอยู่ที่2-2 ไม่ก็เป็นทางด้านเฮอร์แมนสตัดบุกชนะ UTA อารัตที่3-2 ครับคู่นี้ใครอยากวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ อีกหนึ่งคู่ครับในศึกโรมาเนียซุปเปอร์ลีกตอนตีหนึ่งราปิดบูคาเรสต์พบกับยูนิเวอร์ซิตาเตียคลูครับผลงานที่ผ่านมาของทั้งสองทีมในฤดูกาลนี้เจ้าบ้านราปิดบูคาเรสต์8นัดชนะ1เสมอ6แพ้1ประตูได้เสียทำได้10เสียไป10มี9แต้มอยู่อันดับ10ของตาราง win rate อยู่ที่ 62.5% ครับส่วนทางฝั่งยูนิเวอร์ซิตาเตียครู 8 นัดชนะ 5 เสมอ 3 และยังไม่แพ้ใครครับประตูได้เสียทำได้ 13 เสียไป 4 มี 18 แต้มอยู่อันดับ 1 ของตาราง win rate อยู่ที่ 62.5% ฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านราปิดบูคาเรสต์ชนะ 3 เสมอ 6 แพ้ 1 อัตราการชนะอยู่ที่ 30% โดยนัดล่าสุดราปิดบูคาเรสต์บุกไปเสมอกับคราอิโอวามา1-1ครับทำเงินไปได้ 4 ครั้งคืนทุน 1 ครั้งเสียไป 5 ครั้งเกมเหย้าของราปิดบูคาเรสต์ 6 นัดชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 1 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 33% โดยนัดล่าสุดในบ้านราปิดบูคาเรสต์เปิดบ้านเสมอกับดินาโมบูคาเรสต์มา1-1ครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนยูนิเวอร์ซิตาเตียครู 10 นัดหลังสุดชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 1 อัตราการชนะอยู่ที่ 60% โดยนัดล่าสุดยูนิเวอร์ซิตาเตียครูครับเปิดบ้านเอาชนะดินาโมบูคาเรสต์มา1-0ครับทำเงินไปได้ 6 ครั้งเสียไป 3 ครั้งเกมนอกบ้านของยูนิเวอร์ซิตาเตียครู 10 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 1 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 40% โดยนัดล่าสุดนอกบ้านยูนิเวอร์ซิตาเตียครูครับบุกไปแพ้ให้กับ AFC เมตาลูบูชัวมา0-1 ผลงานที่ทั้ง2ทีมเคยพบกัน 10 นัดหลังสุดราปิดบูคาเรสต์ชนะไป 5 นัดยูนิเวอร์ซิตาเตียครูชนะ 2 นัดเสมอกัน 3 นัดนัดล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันเป็นทางด้านยูนิเวอร์ซิตาเตียครูครับบุกชนะราปิดบูคาเรสต์3-2 สภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้ง 2 ทีมในวันนี้เจ้าบ้านราปิดบูคาเรสต์ครับสภาพทีมสมบูรณ์ไม่ได้มีปัญหาตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนให้ต้องหนักใจอะไรครับโดยผู้เล่นตัวหลักยังอยู่กันพร้อมหน้าครับไม่ว่าจะเป็นโบริซาฟ โบมาส ฟอเรนฮาซานีและเรเรสพอฟก็พร้อมลงสนามช่วยทีมครับส่วนทางฝั่งยูนิเวอร์ซิตาเตียครูครับสภาพทีมสมบูรณ์เช่นกันตัวหลักก็ยังอยู่พร้อมหน้าครับไม่ว่าจะเป็นวลาดิสลาฟ บลานูตาโอเวดิอูโปเปสคูและวาดิมราตาก็พร้อมลงสนามครับเรทราคาคู่นี้ครับเปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านราปิดบูคาเรสต์เป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูกครบลูกครึ่งครับสำหรับคู่นี้พี่เป้งมองไปทางเจ้าบ้านราปิดบูคาเรสต์ครับเพราะว่าผลงานที่เจอกันของทั้ง2ทีมเนี่ยราปิดบูคาเรสต์ทำได้ดีกว่าทีมเยือนเยอะอยู่พอสมควรนะครับแม้ว่ายูนิเวอร์ซิตาเตียครูจะเป็นจ่าฝูงของตารางก็ตามครับแต่ผลงานที่เจอกันบอกเลยว่าราปิดบูคาเรสต์กินขาดจริงๆครับเรียกว่าบอลแพ้ทางต้องวางราปิดบูคาเรสต์ครับแถมในวันนี้ได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองน่าจะกุมความได้เปรียบอยู่พอสมควรเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรทราคาเปิดออกมาทางฝั่งชาวบ้านราปิดบูคาเรสต์เป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งลูกครับแนะนำให้เพื่อนๆอยู่ทางฝั่งทีมต่อน่าจะมีโอกาสเทรับทรัพย์มากที่สุดสกอร์ที่ออกมาราปิดบูคาเรสต์น่าจะชนะยูนิเวอร์ซิตาเตียครูได้อยู่ที่ 2-1 ไม่ก็ 2-0 ครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆคนไหนอยากมีทุนไปต่อยอดแบบฟรีๆครับคอมเมนต์ทายผลบอลเข้ามาได้เลยล่างคลิปนี้ครับวันนี้จะเป็นคู่ของลาซิโอพบกับเวโรนาเพื่อนคนไหนที่ทายผลบอลถูกครับแคปหน้าจอและส่งรูปมายืนยันตัวตนเพื่อรับทุนในกลุ่มไลน์9เป้งไปได้เลยครับสรุปกันหน่อยครับสำหรับบอลในวันจันทร์ที่ 16 กันยายน 2567 ทั้งหมด 8 คู่ คู่แรกพี่เป้งให้ลาซิโอต่อครึ่งควบลูก คู่ที่ 2 รองอูดิเนเซ่ที่ปป คู่ที่ 3 ให้ราโยต่อปป คู่ที่ 4 ให้อามาโดราต่อครึ่งลูก คู่ที่ 5 ให้ฮัมมาบี้ต่อ 1 ลูก คู่ที่ 6 ให้นอร์เจแลนต่อครึ่งควบลูก คู่ที่ 7 รองเฮอร์แมนสตัดที่ปป และคู่ที่ 8 ให้ราปิดบูคาเรสต์ต่อครึ่งลูกครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากมีบิลบวกแบบเมื่อต้นคลิปที่พี่เป้งโชว์ให้ดูนะครับ แอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันได้เลยครับ ที่ไลน์ @9เป้ง พิมพ์สัญลักษณ์ at sign ตามด้วยหมายเลข 9 แล้วก็เป้งภาษาอังกฤษ หรือว่าใครสะดวกแอดแบบ QR code ก็สามารถแอดเข้ามาได้เลยณตอนนี้ครับ บอกเลยว่ากรุ๊ปไลน์ของพวกเราบวกไม่พักรับทรัพย์ไม่เลิกกันจริงๆครับ และไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังอย่างแน่นอนครับ แถมกรุ๊ปไลน์ของพวกเราไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ พร้อมกับทรรศนะบอลดีๆในกรุ๊ปนะครับที่จะแจกให้เพื่อนๆทุกวันเอาไว้ใช้เป็นแนวทางกันครับ ก็มาเป็นครอบครัวด้วยกันกับเป้งบอลเต็ง Channel กันเยอะๆนะครับ เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็คงจะหมดเวลาลงแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เป้งในการทำคลิปต่อไปด้วยก็แล้วกัน และที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการวิเคราะห์บอลดีๆอย่างนี้จากเป้งบอลเต็ง Channel ครับ และสุดท้ายนี้หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะเชียร์บอลอย่างสนุกแล้วก็มีความสุขกับมันครับ เฮงๆรวยๆทุกคนเลยครับ สวัสดีครับ